สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเด้อมื้อนี้บุ๋มสิพาเฮ็ด อั่น หน่อไม้ซิ่งเด้อจ้า อั่น หน่อไม้นี่ก็บุ๋มก็บ่ได้ไปหาดอกจ้า ซื้อนำป้า ให้เลาเผา อันนี้เผาแล้วเดะน่ะจ้า เผา เผาแล้วก็ อั่น เลาสิแต่งหัวมาให้นะจ้า เห็นบ่ ตรงที่จริงมันสิเป็นบ้องแบบนี้ แต่บัดนี้เลาแต่งแต่งหัวให้ ซื้อนำเลามาสิบสี่โลเด้อจ้า โลละสิบสองบาท สิมาพาเฮ็ด อั่น หน่อไม้ซิ่งเด้อจ้า อั่น ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้าว่าเฮ็ดแบบใด นี่เรา อั่น ตัดตัดให้พอดีแล้วจ้ะ ก็เอา อันนี้ อ๋อ ลืมบอกไปอีกอันหนึ่ง อันนี้ถุง ถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดเด้อจ้า ถุง ถุงโลหนึ่ง แล้วก็สิมี อั่น เบอร์น้อยอีก รุ่นนี้ รุ่นใหญ่กับรุ่นน้อยนี่ ในรุ่นใหญ่นี่ไว้ใส่หน่อยาว รุ่นน้อยนี่ไว้ใส่หน่อสั้นนะจ้ะ อันนี้หกคูณเก้านะจ้ะ อั่น พอเราล้างทำความสะอาด ทำความสะอาดให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ อั่น เอามาเรียงใส่ถุงนะจ๊ะ เลือกหน่อแบบรุ่นเดียวกันนะจ๊ะ ใส่มันจั่งได้งาม ถ้าหน่อใหญ่อ้วนแบบนี้เราก็ผ่าหัวมันนำ นี่ผ่าหัวเลยนะจ๊ะ อืม มันบ่สวย หน่อรุ่นเดียวกัน ค่อยสิงาม ใส่ถุงแล้วมันก็สิออกมาสวยงามหลาย นี่จ้ะ จัดเรียงแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักเบิ่ง ถุงโลรุ่นนี้นี่บุ๋มสิใส่ อั่น หน่อไม้ปริมาณแค่เจ็ดขีดนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าใส่หลายเกินไปมันสิแน่นโพด ชั่งไว้ก่อน มันหั้นบ่ทันได้พอดี นี่เจ็ดขีดแล้ว พอเรียงหน่อไม้ใส่ถุงแล้วจ้ะ ตักน้ำตาลช้อน ช้อนแกงเรานี่ล่ะจ้ะ ช้อนหนึ่งใส่ลงไป ใส่น้ำตาลเพื่อสิให้มัน อั่น หวานแล้วก็ให้มันกรอบนะจ๊ะ เวลาเรานึ่งแล้ว หลังจากใส่น้ำตาลแล้วก็อั่น เสียงน้องหมาเห่า เพราะว่าตอนถ่ายนี่ก็เบิ่งบรรยากาศด้านหลังแล้วจ้ะ มืดแล้ว ได้เปิดไฟเอา หลังจากที่ใส่น้ำตาลแล้วเราก็มาดูด ดูดเอาอั่นอากาศมันออกนะจ้ะ ดูดให้มันแฟบ แฟบติดกับอันนี้เลย ติดกับหน่อไม้เลย เอาก็หัดหัดหัด หัดไว้ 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 นี่หน้าตามันนี่ออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือน้ำตาลแล้วก็หน่อไม้ที่เราเลี้ยง เลี้ยงใส่ถุงไว้ อันนี้ถุงโลนึงนี่บุ๋มใส่เจ็ดขีดแล้วจ้ะ หรือว่าถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนำก็เอาอั่นใส่หลายกว่านี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งคือแล้วแต่หน่อไม้นะจ้ะ ถ้า ถ้าหน่อมันอ้วนมันก็สิอาจสิบ่เสมอกันแบบนี้แล้วจ้ะ อันนี้เอาไว้เทื่อนึ่ง บัดนี้รุ่นถุงใหญ่มาแล้วสิมาใส่รุ่นอั่นหน่อน้อยให้เบิ่งแล้วจ้ะ หน่อน้อยประมาณนี้ หน่อสั้น เออ หน่อสั้นบ่แม่นหน่อน้อย <laughs> พยายามเก็บอั่นเศษอิหยังดำดำที่อยู่กับหน่อไม้ออกให้เบิดเด้อจ้ะ มันสิเฮ็ดให้อั่นหน่อไม้ที่เรานึ่งไว้น่ะเน่าได้ หน่ออ้วนอ้วนนี่เราก็ผ่า ผ่ากลางจั่งซี้จ้ะ เนี่ยเห็นบ่ ผ่าให้มันกลางแบบนี้ มาใส่ลงไป นี่ นี่ก็หน่ออ้วนอีก ผ่า เอามาจัดเรียงกันให้มันสวยงามเด้อจ้ะ ใส่ลงไป นี่จ้ะเนี่ย นี่เห็นบ่ เห็นในดอกมันมืดเนาะ อันที่มีเศษฝุ่น เศษขี้ฝุ่นไฟอันดำดำที่อันป้าเลาเผามาเนาะจ้ะ อยู่นี่เราก็เก็บออกให้เบิด เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อั่นหน่อไม้ที่เรานึ่งไว้น่ะมัน มันสิเน่า จั่งแบบนี้ดำดำจั่งซี้จ้ะ เก็บออกให้เบิดเด้อ อืม หน่อสั้นก็สิประมาณนี้ สั่งมือคือกัน อันนี้ หน่อถุงอั่นหกคูณเก้านี่บุ๋มสิใส่แค่อั่นสี่ขีดนะจ๊ะ แต่ว่าปริมาณน้ำตาลนี่ก็ช้อนโต๊ะหนึ่งคือกันใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ดูด ดูดอากาศออกมาให้มันเบิด อันนี้ให้มันรีบๆแบบนี้แล้วจ้ะ นี่นะจ้ะจะเอาเทียบกันให้เบิ่งเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อันนี้ถุงหกอันนี้ซ้ายมือนี่ข้างนี้นี่เป็นหกคูณเก้าแล้วจ้ะอันนี้สิเป็นถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดหรือว่าถุงโลแล้วจ้ะหน่อมันก็สิต่างกันเราก็ต้องอั่นแยกอันหน่อมันหน่อสั้นหน่อยาวแล้วจ้ะแยกไว้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่เฮ็ดไปอั่นได้นึ่งนึ่งไว้แล้วนะจ้ะอั่นมวยหนึ่งนึ่งใส่มวยเนาะแต่ว่าบ้านบ้านบุ๋มลางคนเพิ่นก็สิอั่นใช้อั่นถังนึ่งเอาไหมจ้ะถังแดงรุ่นรุ่นรุ่นน้อยน่ะแล้วอั่นเพิ่นก็สิตัดเหล็กตัดเหล็กมันสิเป็นถังถังแล้วจ้ะเพิ่นก็ตัดเหล็กยัดลงไปแม่นบ่เฮ็ดเป็นขานี่แล้วเพิ่นก็เทน้ำใส่แล้วก็ก่อไฟแล้วก็เอาอั่นถังแดงน้อยน่ะจ้ะนึ่งเอาแต่ว่าบุ๋มนี่สิใช้อั่นใช้เตาถ่านนึ่งแล้วก็ใช้มวยเรานึ่งธรรมดาเอาผ้าผ้ารองแล้วก็เอาอั่นถุงหน่อไม้ใส่ข้างในจ้ะแล้วก็อั่นเอาผ้าปกอีกเที่ยหนึ่งให้มันหนาๆข้างบนเลยเนาะลืมไปจ้ะอั่นใส่เสร็จแล้วเราก็ชั่งเบิ่งนำเนาะชั่งตาชั่งเบิ่งนำสามขีดกว่าๆแล้วนี่ล่ะจ้ะเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ถ้าหน่อใดเห็นบ่ถ้ามันบ่เสมอกันนี่หน่อนี้ยาวเราก็ดึงออกมาบุ๋มสิบ่อั่นเลือกตัดหางเนาะจ้ะบุ๋มสิเลือกตัดหัวมันนี่ออกแล้วใส่น้ำตาลคือเก่าจ้ะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะก็ดูดเอาอากาศมันออกแล้วจะเอาลมมันออกข้างในดูดจนวินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยดูดอยู่นี่ แต่ว่าสูตรบุ๋มนี่ใส่น้ำตาลนะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ อั่น สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้เป็นสูตรทางบ้านบุ๋มเฮ็ดนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย บานคือคนเฮ็ดเลย เบิ่งถุงหน่อไม้ <laughs> เดี๋ยวขออั่นตัวใส่ให้เบิด ใส่ให้มันเบิดถุงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิไป อั่น ถ่ายตอนนึ่งให้เบิ่งเด้อจ้ะ ลืมบอกอันหนึ่งเด้อจ้ะ อั่น เนี่ย บ้องที่เรา อั่น ตัดออกนี่ใช่ไหม อันนี้ก็ใส่ถุงเลยนะจ้ะ แยก แยกถุงไว้ต่างหาก ใส่ต่างหากนะจ๊ะ วิธีใส่ก็คือกันนะจ๊ะ เพียงแต่เราบ่ได้เรียงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งเนาะ นี่ก็คือกันนะจ๊ะ จับฝุ่นจับแมงมัน จับอันแมงหยังที่เกาะนำนี่ออกให้ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่น้ำตาลเราก็ใส่คือเก่าเด้อจ้ะ ใส่ ใส่เอาความกรอบ ใส่เอาความ อั่น หวานของหน่อไม้เนาะ แล้วก็วิธีเก่าดูดอากาศออก <laughs> ขออนุญาตใส่ปากนะจ๊ะ บ่มีแนวดูด อืม แบบเลย ดูดจนลมเข้าท้องแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าบานออกบานออกอยู่นะ แล้วก็มัดให้แน่นๆนะจ๊ะ มัดแน่นๆเลย อืม ไว้ท่านึ่งนะจ๊ะ อืม มีสามหุ่น <laughs> มีสามหุ่นแล้วจ้ะ นี่ นี่นี่รุ่น รุ่นโลหนึ่งถุง ถุงโลหนึ่งเจ็ดคูณสิบเอ็ด บุ๋มใส่เจ็ดขีด อันนี้ ถุงหกคูณเก้า บุ๋มใส่สี่ขีด อันนี้ อันนี้แล้วแต่ของหน่อไม้นะจ๊ะ แล้วแต่ แล้วแต่บ้องมันว่าเราสิใส่หลายปานใด แต่ว่าใส่ปริมาณส่ำนี้น่ะพอดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนึ่งเลยเด้อจ้ะบัดนี้ จ้า ตอนต่อไปก็สิเอา อั่น หน่อไม้ที่เรา อั่น ใส่ถุงใส่น้ำตาล เอาดูดอากาศออกเบิดแล้วก็สิเอาใส่ม้วยนะจ๊ะ ม้วยนี่มัน มันสิเก่าแหน่จ้ะ บุ๋มก็เลยเอาผ้ารอง จับเรียงลงไปแล้วจ้ะ เรียงลงไปข้างใต้ใต้เลย แล้วก็เอาหน่อนี่สลับกันไป บ้องมันสลับไป ก็เรียงลงไปอีก จุดธูป ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็เราก็เอาผ้า เสื้อตัวหนาๆนี่ปิดไว้อีกเทื่อหนึ่ง ผ้าที่เรารองไว้แล้วจ้ะ ก็สิเรียบร้อยก็เอาไปใส่เตาได้เลยจ้ะ พาไปใส่เตานำเนาะ อาจสิมืดแหน่แล้วนะพี่น้องเอ้ย ดึกเติบแล้วแหม <laughs> นี่ใส่เตา เห็นบ่เจ้าเห็นบ่บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ ใส่เตา บ่มีใส่เตาไฟนี่ อาจสิมืดแหน่แล้วจ้ะ มืดมืด นี่เราก็เอาผ้าเราเอาผ้ายัดผ้า ปิดไว้ข้างบนอีก ผืนหนึ่งนะจ้ะตัวหนึ่งเสื้อมาปกไว้ อันที่เรารองอันม้วยไว้นั่นก็รองไว้ก้นมันเพราะว่ามันเป็นม้วยเก่ามันสิขาดแหน่จ้ะ นึ่ง แล้วก็นึ่งประมาณ ถ้า สี่สิบนาทีแล้วจ้ะหรือไม่ก็เราเราก็ สังเกตเบิ่งน้ำมันเลยจ้ะเอาอั่น นึ่งไปจักสามสิบนาทีเราก็จับจับถุงขึ้นมาแล้วก็เบิ่งสีน้ำมันสิเป็นสีออก ใสใสเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำตาลกับหน่อไม้มันสิออกมาใส่กันแล้วมันสิเฮ็ดให้เป็นน้ำใสใสออกมานะจ้ะเดี๋ยว ถ้า ถ้ามันยังบ่มีน้ำใสเราก็เอานึ่งอีกต่อไปแล้วจ้ะสังเกตเบิ่งสีน้ำมันไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยว สิไปถ่ายอันที่นึ่งแล้วให้เบิ่งนะจ้ะ นี่เห็นบ่จ้ะของบุ๋มที่นึ่งแล้ว บุ๋มก็สิเอาห้อยไว้กับไม้จั่งซี้เราก็ตอกตะปูแล้วจ้ะ ตอกตะปูไว้กับไม้จั่งซี้ ถ้าผู้ใดบ่มีก็เอาอั่น ไม้สอดใส่อั่น แล้วก็เอายัดยัดห้อยห้อยไปเรื่อยเรื่อยจ้ะเห็นบ่ บ่ข้างนี้ก็สิมี นี่นี่ นี่เป็นจั่งซี้หน้าตามันเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ นี่ ก็ได้ห้อยเรียงกันไว้แบบนี้นะจ้ะ นี่เห็นบ่ <laughs> ก็ จบไปแล้วนะจ้ะ อั่น สำหรับวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งบ้านบุ๋มเอิ้นหน่อไม้ซิ่งนะจ้ะ อั่น เดี๋ยว อั่น ถ้าผู้ใดสนสนใจอิหยังก็เม้นไว้เลยนะจ้ะเดี๋ยวบุ๋มเข้าไปตอบนะจ้ะ อั่น อาจสิตอบช้าแหน่นะจ้ะพี่น้องเอ้ย อั่น คลิป เก่าเก่าก็ไปไล่ตอบ อั่น เพื่อนเพื่อนซุผู้ซุคนเด้อจ้ะ ตอบปานนั้นก็ตอบบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะขอบ อือ จั่งใดก็ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะจ้าที่มาปักตะไคร้มาติดตามบุ๋มมา คอมเมนต์มากดไลก์มากดแชร์ให้บุ๋ม บุ๋มก็ บ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องซุผู้ซุคนดอกเด้อจ้านอกจากคำว่า กราบขอบพระคุณหลายๆนะจ้าเม้นไว้เด้อจ้าปักไว้เด้อตะไคร้นะอย่า อย่าสิฟ้าวลุกหนีเด้อจ้า อั่น ปักไว้เดี๋ยวบุ๋มสิใส่ ปุ๋ยรดน้ำให้งามงามเลยเด้อจ้า เบิ่งหน้าโลดพี่น้องเอ้ย อั่น ตอนนี้ก็ เวลาดึกแล้วเนาะจ้ะเนาะ อั่น จั่งใดบุ๋มก็สิ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะ อั่น บ๊ายบายจ้า ถ้าสงสัยอิหยังก็เม้นไว้เด้อจ้า เดี๋ยวบุ๋มสิไปตอบให้คำตอบเด้อจ้า อาจสิมี อั่น ขั้นตอนการเฮ็ด อั่น อยู่ในคลิปไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้า <laughs> บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า